<laughs> ยุทธจักรเนี่ยพี่เดินมาก่อนไอ้น้อง <laughs> แม่งเหนือว่ะ <laughs> ตายเถอะ อย่าหาว่าพี่เตือนพี่สอนเลยนะไปฝึกมาใหม่เถอะไอ้น้อง ไม่ได้แดกกูหรอก นะ จัดไปอีกดอกหนึ่ง ให้ตายเถอะ ห้องนี้ไก่มาทั้งลาวเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ให้ตายเถอะแน่จริงมึงเข้ามาสิวะจำชื่อพี่ไว้นะน้อง อย่ามากลางแถวนี้ <laughs> ร่างกายเราเลยต้องการยาแดงมากเลยไง <laughs> กูน่ะมันขั้นเทพ แม่งเอ้ยแม่งเก็บไปอีกสาม อ่าหนูๆน้องๆนะจะบอกให้นะ การไปเที่ยวหรือว่าการไปติดนู่นติดเนี่ย มันก็ไม่สนุกหรอกพ่อแม่อาจจะไม่ปลื้มนะแนะนำให้อยู่กับบ้านนั่งเล่นเกมดีกว่า เกมเราเล่นเป็นเวลาได้เวลาเล่นเกมเราก็เล่น เวลาเรียนเราก็เรียนนะเวลาเที่ยวเราก็เที่ยวแต่แนะนำไม่อยากให้ไปไหนถ้าอยากอยู่กับบ้านให้เล่นเกม แล้วเป็นเกมใหม่ด้วยนะ ชื่อว่าเกม Captain Strike นาภา ให้ตายเถอะถ้าตากูไม่บอดซะก่อนที่เห็นนั่นมันระเบิดใช่ไหมวะเฮ้ยทุกคนระวัง อยู่เฉยๆด้วยวิ่งไปตามหมอวะอย่าบ้าไอ้ตายเถอะมึงจะปล่อยให้ลูกน้องเราตายอย่างนี้หรือไงไปเร็ว